ผู้เขียวครับ
เป็นเฟซเป็นไหนนะครู
สวัสดีครับ ผมนายพีระพงษ์ โพธิระครับ จะมานำเสนอ การสร้างและหาประสิทธิภาพชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนครับ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเออ
โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงแผนกช่างไฟฟ้ากำลังในสหพัฒน์ช่างชัยภูมิครับ หลักการและเหตุผลในการเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง มีรายวิชาเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นรายวิชาที่ฝึกปฏิบัติทดลองเกี่ยวกับระบบเครื่องปรับอากาศครับ ประสบปัญหาเกี่ยวกับชุดฝึกไม่เพียงพอกับจำนวนนักศึกษาที่ทำการทดลองปฏิบัติ ทางการผู้จัดทำโครงการซึ่งเห็นความสำคัญในการเรียนในวิชาดังกล่าว ซึ่งได้จัดทำชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ใช้สอนในวิชาเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศสำหรับนักศึกษาระดับปวส 2 เพื่อหาความพึงพอใจประสิทธิภาพของชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนครับ ประโยชน์ที่คาดที่ว่าจะได้รับ 1. นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน นักศึกษาและครูที่ปรึกษา โดยได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำวัตถุประสงค์ 3นักเรียนได้ฝึกทำงานเป็นกลุ่มครับ
มันบอกสิเป็นกลุ่มบ่ล่ะ
ขั้นตอนการสร้างชิ้นงานครับ 1ขั้นตอนการยึดแผ่นอะคริลิกครับ 2ขั้นตอนการเจาะรูแฟนคอยล์ครับ 3ขั้นตอนการประกอบเครื่องปรับอากาศครับ 4ขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์ครับ ข้อเสนอแนะ จากผลการวิจัยพบว่าชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ใช้เรียนในวิชาเครื่องปรับอากาศสำหรับนักเรียนนักศึกษาระดับปวส มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด และเมื่อนำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างพบว่าสามารถพัฒนาในการเรียนวิชาเครื่องปรับอากาศ ชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ในการเรียนวิชาเครื่องปรับอากาศแยกส่วน ไปใช้กับนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอื่นได้ เพื่อประโยชน์แก่คนจำนวนมากต่อไปครับ 2 ชุดฝึกเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ใช้เรียนในวิชาเครื่องปรับอากาศสำหรับนักเรียนระดับปวส เป็นเครื่องมือใช้ ที่ผ่านการทดสอบและมีความทันสมัย เหมาะการนำไปใช้เรียนในวิชาเครื่องปรับอากาศที่มีลักษณะการทำงานใกล้เคียงกัน เช่น การควบคุมเป็นต้นครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ผม
เอ้ยผมไม่แน่โอ้